สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่ 9 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริงเป็นคนฉลาดและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีหลักการพวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทางด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมดจิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต สวัสดีครับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับอาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายโดยรวมให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมดวงนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะครับยังไงขอให้รับฟังเก็บแต่สิ่งดีๆเก็บแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ เรามาเข้าตามหัวข้อกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูนะครับในช่วงนี้รายได้การเงินจะเข้ามาจากหลายช่องทางแต่ท่านต้องระมัดระวังนะครับอาจจะเสียเงินด้วยความประมาทนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านในเดือนนี้นะครับชาวราศีธนูถือว่ามีความโดดเด่นนะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพื่อนร่วมงานของเพื่อนฝูงเห็นความสามารถของเราอยากจะเข้ามาร่วมหุ้นร่วมธุรกิจชวนลงทุนโน่นนี่นั่นนะครับ ดูเหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นของการทำงานของท่านนะครับแต่ไม่ควรประมาทเลิศเลอนะครับใครจะเข้ามาชวนลงทุนยังไงขอให้คิดวิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับถึงผลกำไรผลขาดทุนนะครับอย่าเขาเรียกว่าโอนเอียงไปตามลมปากคำหวานของคนที่เข้ามาชื่นชมนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำเป็นพนักงานนะครับเจ้านายก็เขาเรียกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจในความสามารถก็อยากจะมอบงานอยากจะหยิบงานหลายๆอย่างมาให้ท่านทำมาให้ท่านคุมนะครับยังไงก็ขอให้รับโอกาสนี้ไว้อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ การงานสัมพันธ์กับการเงินแน่นอนนะครับเมื่อการงานรุ่งเรืองการงานมีความเจริญก้าวหน้าการเงินย่อมดีตามมานะครับในเดือนนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำรายได้พิเศษนะครับ เรียกได้ว่าเงินทองไหลเข้ามาทำให้ท่านนั้นใจฟูแน่นอนนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ทำงานประจำอยู่ลองหารายได้เสริมลองหาอาชีพที่2ทำนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามานะครับแต่ยังไงนะครับตามพื้นดวงต้องระมัดระวังอาจจะเสียทรัพย์ด้วยความประมาทนะครับความประมาทในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการขับรถขับลานะครับเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงขอให้ระมัดระวังนะครับดื่มอย่าขับนะครับหรือไม่ความประมาทที่เกิดจากเรื่องของเชื้อโรคนะครับเราประมาทว่าเราไม่ติดหรอกแต่เราไปในแหล่งที่มันเขาเรียกว่าซุ่มเสี่ยงถ้าเราติดขึ้นมาก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าเสียเงินไปกับการรักษานะครับแทนที่จะมีเงินเก็บกับเอาเงินเก็บออกมาใช้ในช่วงนี้นะครับนี่คือต้องระมัดระวังนะครับอาจารย์ก็ต้องเตือนไว้และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเสียทรัพย์เพราะการช่วยเหลือคนรอบข้างนะครับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวเข้ามาหยิบยืมขอความช่วยเหลือแล้วท่านก็เกิดใจอ่อนนะครับให้ความช่วยเหลือมีเท่าไหร่ช่วยเรียกได้ว่าใจวัดใจแต่ผลสุดท้ายท่านจะเสียไปนะครับอาจจะไม่ได้คืนถ้าจะช่วยก็ขอให้ช่วยในปริมาณที่เหมาะสมในปริมาณที่ท่านช่วยได้แบบไม่เดือดเนื้อร้อนตัวนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ดูเหมือนว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับอาจจะเจอจากกลุ่มเพื่อนๆที่แนะนำต่อๆกันมานะครับแต่ความสัมพันธ์นี้จะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบก้าวกระโดดนะครับเรียกได้ว่าพบเจอเริ่มทำความรู้จักเริ่มถูกใจก็ค่อยๆคบหาความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วความรักของพวกท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าแฮปปี้ดีนะครับมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับชาวราศีธนูทุกอย่างค่อนข้างโอเคนะครับ ดวงดีนะครับช่วงนี้ นี่ก็คือภาพรวมดวงของท่านในช่วงนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากฝากทำบุญด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านจะได้มีโอกาสรับฟังพลังงานดีๆนี้จากการแชร์ของท่านนะครับ เท่านี้ก็จะเกิดเป็นบุญกุศลแล้วนะครับ ก่อนจากจริงๆอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จมีเงินทองไหลเข้ามาจากหลายทางตามพื้นดวงจริงๆนะครับ สุดท้ายขอให้ท่านและครอบครัวของท่านและคนที่ท่านรักนะครับ จงปลอดภัยจงห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ